มาต่อกันที่ศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงไร้บ้าน นครชัยบุรี EP 2
น้องขาวรู้ไหมว่าที่นี่เขาดูแลเราดีมาก ครบจบที่นี่ที่เดียว
พี่หล่อ หลังจากกักตัว1 เดือนแล้วไปไหนต่อฮะ
หลังจากที่น้องๆได้กักตัวดูพฤติกรรม ก็จะได้มาอยู่บ้านที่หลังใหญ่ขึ้น มีเพื่อนๆ มีสนามหญ้าให้วิ่งเล่น
โอ้ ที่นี่มีเพื่อนเยอะแยะจังเลยเนาะ
ใครมาถ่ายอะไรตอนนี้คนเขาปลดทุกข์อยู่
เละเทะไปหมดเลยเนาะ
น้องขาวไม่ต้องห่วง เพราะมีพี่ๆคอยดูแลทำได้อย่างดี
นุชจะมาอยู่ด้วยเหรอ ฟุดฟิตฟุดฟิต เอ้ยซักรองเท้าบางเด้อ
มีใครจะรับเลี้ยงไหมฮะ ตัวละ20 บาท 3 ตัว100 เฮ้
นอกจากมีที่ให้น้องๆได้วิ่งเล่นแล้ว ยังมีการฝึกน้องๆให้คุ้นชินกับสายจูง การเดิน การลุก การนั่ง การนอน รวมทั้งการคุ้นชินกับมนุษย์
เฮ้พวก เดินออกมาโชว์ตัวให้นุชดูหน่อยเด้อ
นุชมีขนมไหม
เขาหิวขนมเขาขอกินขนมหน่อยได้ไหมอ่ะ
เฮ้อวุ่นวายกันจริงแฮะหนอ
ที่นี่ดูแลแบบครบวงจรจริงๆค่ะ ดูแลจนถึงวาระสุดท้ายของน้องเลยก็ว่าได้ ถ้าหากท่านไหนสนใจรับน้องไปเลี้ยงดู รอติดตามชม EP 3 กันนะคะ